สวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ ชื่อเพลงว่าอู้เป็นเพลงของคนขี้เกียจ
อุ้งโอ้อยาก
ใช่เอออยากไม่อยากทำงานในช่วงแบบอยากพักผ่อนน่าจะเป็นมูดประมาณนั้น
อืม เป็นการเสนอตัวแบบว่า present ตัวเองหรือเปล่า
และครั้งที่แล้วคือชื่อเพลงว่าอะไรนะ
เพลงเรื่อง
ฉันขอมาให้มันไม่จบเหมือนเดิมเส้นเรื่องเดิมเดี๋ยวมาดูกันว่าครั้งนี้พระเอก
เส้นเรื่องเดิม
เอ็ม วี จะเป็นใครรู้หรือยังฉันยังไม่รู้เหมือนกัน
ยัง ฉันก็ไม่รู้สิ
เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่หมายถึงว่า
<laughs> คือฉันเพิ่งเห็นว่าตอนดูหนังมาว่ามีเพลงพีพีมา
อยากรู้พระเอก เอ็ม วี มีหรือเปล่านะ อุ้ย
อุ้ย
เวอร์นะ
หล่นลงมาเลยค่ะ นางปี พี่พี่เหรอ
หนังหนังไก่
วาย
โอ้โห
จริตนั่ง
อุ้ย
ใครอะ
ฉันบอกแล้วต้องมีพระเอก เอ็ม วี อุ้ย
โอ้โห อิง ซบเธอ
ทำนองคุ้นๆจังเลยอ่ะ
อุ้ยปีกหายเลย
โอ้โหพระเอก เอ็ม วี เลิศมาก
ว้าย ไม่ตาย ชุด
โอ้โหจริต จริตเหมือนแบบมากินพิซซ่าสิจ๊ะ
มึงน้องใส่กางเกงยังไงอะ
อ๋อมันขาด
หุย ลังเล เจอตัวเอง หุยแมส
เออชอบนะชอบนะชอบนะเพลงอ่ะ
ว้ายกระชอก
ว้า
ว้าว
ว ทางนี้เป็นน้ำร้อน้
โอ
ทางนี้เป็นน้ำร้อนน้ำร้อน
โอ้ไอ้อะ แก
อุ้ยพระเอก เอ็ม วี หล่อจังอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย เอ็ม วีเวอร์มาก
เวอร์มาก หยุด
อุ้ย เอ็ม วี เวอร์มาก
ว้าวว้า พี พี Entertainment
แล้วฉันจะบอกคิดว่าเธอก็ดูกันออกว่าจริงจังไม่ใช่ขี้หยอก
ไวรัลแน่นอน
หนีไปไหนก็หนีไม่พ้นหนีปะ
เออ
อุ้ย
เออวิ
กำแพงบีบ
ซินเลิศว่ะ
อุ้ย เอ็ม วี เวอร์มาก ว้า
แพงอ่ะ
ว
บุกค่ะ ว้า
โอ
ว้ เพลย์สไตล์ไปเลย
โห
และชุดคือ ไม่ร้อนไม่ไหว
ชุดคือเป็นแบบผ้าม่านในห้องน้ำ แต่ว่าเลิศ
อุ๊ย
อุ้ยทะเลทรายเลิศอ่ะ
กูชอบ
ทะเลทรายเลิศอ่ะคุณผู้ชม ว้า
ว้าวรูปปั้นเลย
ว เป็นเทพีอย่างงี้ปะโอ้โห
ขอเสนอตัวเลย โอ้โหซีนี้เล่นใหญ่มาก
โอ้โห
ป๊า
โอ้
ว
เลิศ
ซอยเปิดยังครับเพลงนี้ โอ้
ฉันขอเสนอ
โอ้โหจริตจริต
โอ้โหเซตแต่ละเซตเวอร์มากเวอร์มากเวอร์มาก
เสนอ อ
โอ้โหืเก่งมากหลานมาก
ม ปาดปาดปาติโท
ก่อนอื่นขอชมแบบพีพีแล้วขอชมทีมงานด้วยไม่รู้ว่าเป็นใครด้วยเหมือนกันแต่เก่งทุกคนเลยครับแบบทำดีจริงๆ
อืม ทำถึงอะรู้สึกว่ามันมันห้องมัน
อืม ใช่ใช่ใช่
มันเลิศเกินอะคุณน้าอย่างเงี้ย
คือซี จี มันแบบมันไม่โป๊ะอ่ะเออมันมันดีอ่ะเออ
ไม่คือฉันชอบจริตน้องมันเป็นมันเข้ากับเพลงแบบความว่าเสนอตัวมันไม่จำเป็นต้องต้องอ้าปากพูดออกไปว่าแบบ
อ่า เออ
ฉันอยากได้คุณแต่ฉันแค่ทำให้คุณดูว่า
เออ
ว่าฉันต้องการคุณแต่และฉันเนี่ยแหละเป็นคนที่สำคัญกับคุณอะไรเงี้ย
เออ เออ
อู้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  ติดหูเลยเนี่ย
เลิศน้องคนนี้จะต้องดังคนต่อไปเพราะว่าพระเอก
เอาละ
เอ็ม วี ของพีพีต้องดังทุกคน
แล้วเมื่อไหร่บิวกิ้นจะมาเป็นพระเอก เอ็ม วี ให้บ้างนะ
ไปดูในโรงภาพยนตร์บิวกินช่วงนี้หลานมาก
เชื่อมเชื่อม มูดไฟเยอร์บอยเลยอะชอบชอบแบบแบบเพลงยั่ว
แล้วเอาจริงๆบริษัทอะเป็นบิวกินเอนเตอร์เทนเมนต์กับพีพีเอนเตอร์เทนเมนต์แต่เหมือนบริษัทเดียวกันอะเพราะว่าปล่อยเพลงแบบแบบไม่ชนกันแต่ว่าใกล้ๆกันตลอดเลยเออ
ใกล้ๆกันเป็นการแบบเธอทำฉันก็ทำ
ใช่ เธอทำฉันทำเธอทุบฉันทุบเงี้ย
เธอเป๊ะฉันก็ต้องเป๊ะ
อ่าแต่ว่าครั้งนี้มีความเป็นน้ำร้อนดิ
เออ
ปกติเขาจะมาเป็นไฟครั้งนี้มาเป็นแบบน้ำร้อนน้ำร้อนจิตน้ำร้อนใจ
recap อีกสักหนึ่งกลุ่มไหมเนี่ยอยากดูชุดนี่เปิดมาเป็น เป็นเทพีลงมาก่อนมันมีปลีก
เป็นเทพีแบบอ่ะถ้า
ถ้าเขาเป็นเทพสักเทพหนึ่ง
ถ้าเป็นเทพก็คือเลเซราฟินปะ feel แบบเทพที่ไม่ไม่ไม่กลัวต่อสิ่งใด
อืม
ไม่เปราะบางอะไรใดๆก็ feel แบบเหมือนเกาหลีก็เลเซราฟิมวงอะไรอย่างงี้ก็มันจะสื่อถึงความที่แบบกล้าต่อสู้หรือเป็นตัวละครแบบเหมือน
อืม
feel แบบพวกเทพที่อยู่ในดิจิมอน
อืม
มันก็คือการเสนอตัวก็คืออย่าอย่าอายถ้าอายก็จะไม่ได้
โอ้เย่
โหเพลงคือเปิดตัวมาแบบอือหือ
อืมเป๊ะเวอร์น้องคนนี้ใคร
เลยอ่ะน้องคือใครก่อน
เสื้อพระเอกก็คือความ
แล้วปีกคือเหมือนมากอะดูดิมันมันปีงไปเลยอะ
ชอบเธอ
โหปีกหาย
ใครใคร เออโอ้โหอันนี้คือชนแล้วก็อ่ะแล้วไง
คือไม่กลัวตายอ่ะในเนี้ยคือแบบไม่กลัวตายถ้าผู้ชายยืนอยู่กลางถนนก็คือฉันจะเดินเข้าไป
ใช่เพื่อหาเธอ
ฉันเคยอยู่นะประสบการณ์อะไรแบบเนี้ยวิ่งตามผู้ชายเพื่ออะไรบางอย่างอ่ะ
อันนี้โฟอีฟขับปะเนี่ย
อืมบูมเหรอบูมเหรอ
บูมบึ้น
เออ
ยิงนะคะ
กว้างมากพอจะใส่ฉันได้หรือเปล่า
รถที่ว่าแพงแล้วเจอพีพีแพงกว่า
มีใจเป็นฉันได้หรือเปล่า
อุ๊ย
หรือเปล่าอ๋อเนี่ยผู้ชายวิ่งหนี
เป็นเศษเศษรถ อันเนี้ยรถอ่ะ ลังเลไม่ได้นะคะ
ถ้าชอบถ้าชอบก็เข้ามาเข้ามาเข้ามาใกล้ๆ
นานๆ
เธอทั้งคืนนี้ นี
เอ่อ
น้ำร้อน เอาน้ำมาดับไฟ
ชุดอันนี้คือแบบเออ
คือผู้ชายมันหนีตลอดเลยเนาะ
ปลุกอารมณ์อะไรข้างในยังไงก็ไม่รู้ Make you make you mine ฉันแค่เสนอตัว อันนี้ลด
อันนี้เลิศ ใครทำ เอ็ม วี อ่ะเลิศอ่ะ
แอบคิดอะไรจด
อยากให้เธอดูแลฉันก่อนชอบแบบไหนแล้วฉัน
จะบอก
คิดว่าเธอก็ดูกันออกว่าจริงจังไม่ใช่ขี้หยอก
อันนี้เลิศกำแพงคือบีบเข้ามาเลย
เออ ออกมาก็ยังเจอนะคะจากในห้องมือ เหมือน feel อันนี้หน้าร้านเจอกันในร้านแล้ว
เออ feeling พีพีแบบก้าวไกลสุดๆเลิศ
เออเออเออ
แม่เลิศมาก ซีนคือแบบชุดนี้แซ่บ ฉันชอบ แล้วยังบอกนะว่าเดี๋ยวจะมีคน
ไม่รู้
cover ชุดเนี้ย ได้อยู่นะชุดเนี้ย
ชุดไปเป็นแค่เลื่อนนะมึง
ฉันว่ามีสิทธิ์เลิศ
ทำเลยไหม ไปถึงกูเนี่ย
แล้ว <laughs>
Make you mine อันนี้คือแบบ <laughs> เป็นรูปปั้นกลางทะเลทรายเลย
โอ้โห
โอ้โหอัน
คือหนีไม่พ้นหรอก
อันนี้ performance อยากดูแล้วเนี่ย อืมใช่ขาเลย
เวอร์ไปมากเลยอ่ะเวอร์มากๆเลยอ่ะ
นี่อันเนี้ยอันเนี้ยอืม หมดก้นกระดก
โอ้
โอ้
มันอูจริงนะนะ
ชู ยังไงไม่รู้ติดหูแล้วเนี่ย
แต่เธอยังไม่มีใคร
ฉันขอเสนอตัว
อันเนี้ยอันเนี้ย อู้อู้ ต้องใส่ตูดอู้อู้ โอ้โหค่อยๆ เออเออว้ายแซ่บ
ให้ฉันขอเสนอตัว
พี่พีเป็นน้ำผู้ชายเป็นไฟ
แล้วเธอเป็นอะไร
ฉันเป็นลม ดูจบ
<laughs> เยี่ยวแบบเยี่ยวร้อนอะเป็นเยี่ยวอุ่นๆอะเยี่ยวที่แบบเยี่ยวที่ร้อนร้อนอะ
ไม่เยอะอีกแล้วหรอ
<laughs>
เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแล้วค่ะเดี๋ยวมันเลิศมากคุณนา
เอาจริงเหรอ
จริงทำถึง พี่กระเทย พี่กระเทยว่าไงคะสุขุมวิทสิบเอ็ดเยี่ยว
พี่ว่าดีมาก
ตาเป็นไร เออเออ
<laughs> ไม่อาดีนะเอ็มวีนี้ขอชื่นชมทุกคนเลยแล้วกันที่ที่มีส่วนร่วมในการทำงานอืม
จึงจึงจึง เพลงฟังง่ายเพลงติดหูถ้าเต้นติดตาจริตติดใจโอ้ my god พีพีกฤษฏ์กลับมาอีกแล้ว
อืม ใช่แต่ฉันติดหวานช่วงนี้
ถึงว่า ชวนกูไปด้วย
ช่วงนี้ติดหวานไปนิดนึง
ว้า
อืมไม่เป็นไร
อ่ะเดี๋ยวมีอะไรที่แบบหวานหวานกว่านี้ก็ไปดูกันได้พีพีกลับมาครั้งนี้เดี๋ยวรอดู challenge ใน TikTok ว่าใครจะทำชุดเหมือนพีพีที่เป็นแหวก
อ่า อ่า
อย่าคาดหวังจากฉัน
<laughs>
บ๊ายบายคุณผู้ชมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เม้นท์ก่อนเข้านอนด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ไปจ้า
อู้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 
Happy อย่าลืมกดติดตามเม้นก่อนด้วยนะคะ